สวัสดีครับนะก็มาพบกับยุทธนะครับกับช่อง Lifestyle by ยุทธนะครับนะประจำวันที่ ยี่สิบนะพฤศจิกายนปี หกห้า นะฮะสำหรับวันนี้นะครับนะยุทธก็จะมาพูดถึง ในช่วงเวลาหนึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับนะ สถิติต่างๆ ผู้เข้าชมนะฮะ ทั้งเพศชายหรือหญิงนะครับ นะฮะเพศไหนมากกว่ากันแล้วก็ช่วงอายุเวลาไหนเนี่ยนะครับที่เข้ามาติดตามผมเยอะที่สุดนะฮะเรียงเป็นอันดับเลยนะครับนั่นก็คือนะฮะผู้ที่อยากเข้ามาศึกษานะครับ การแก้ปัญหานะฮะในเคสของ สินเชื่อมิจฉาชีพต่างๆก็คือคนที่โดนนั่นแหละครับนะฮะ หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ นะเมื่อก่อนนะครับนะผมดูนะเป็นผู้หญิงนะครับผู้หญิงเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าผู้ชายนะครับที่เจอมานะครับนะหลายๆเดือนก่อนนะนะครับพอมาในช่วงเดือนนี้นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับเพศชายสูงกว่าเพศหญิงนะครับที่เข้ามารับชมและติดตาม นะสำหรับเพศชายนะครับนะเปอร์เซ็นต์นะครับนะที่ในสถิตินะครับในช่องผมนะผมเข้าไปดูมานะฮะ ผู้ชายจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมากกว่าผู้หญิงแล้วนะครับนะในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาสำหรับคนที่โดนนะครับสินเชื่อมิจฉาชีพพวกนี้นะฮะผู้หญิงนะครับ สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะในช่วงหนึ่งเดือนนะครับนะอันนี้เป็นสถิตินะในช่องของผมนะครับนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะช่วยกันวิเคราะห์หน่อยนะครับ นะส่วนในช่วงอายุนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับ นะที่เข้ามาติดตามผมนะนะช่วงอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีนะครับสูงถึง สามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอันนี้บ่งบอกได้ว่าในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีเนี่ยเป็นช่วงวัยทำงานนะครับเป็นช่วงที่ต้องมีภาระ นะส่วนมากเลยนะเป็นช่วงที่มีภาระแน่นอนนะครับนะเป็นช่วงที่ต้องมีลูกอย่างเงี้ยนะครับลูกเข้าโรงเรียนเป็นช่วงที่ว่าเราต้องการกู้หนี้ยืมสินทั้งธนาคารหลายๆอย่างนะครับทั้งทั้งถูกกฎหมายและนอกระบบ มีแน่นอนนะครับเพราะเป็นช่วงวัยทำงานเป็นช่วงที่มีภาระหนี้สินนะครับนะส่วนอันดับสองนะครับนะรองลงมาเลยนะฮะอายุตั้งแต่ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปีนะครับใกล้เคียงกันมากนะครับอ่าอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงวัยนี้ก็โอเคเหมือนกันเพราะว่าในช่วงวัยนี้นะฮะ คนเราเริ่มเริ่มที่นะอายุเยอะมากขึ้นเริ่มทำงานแล้วก็อยากที่จะมีนะอสังหาริมทรัพย์นะครับอยากมีอะไรที่มัน แบบว่า เพิ่มมูลค่าให้กับชีวิตอนาคตเรามากขึ้นก็ต้องมีการกู้หนี้ยืมสินธนาคารแน่นอนนะครับนะแล้วก็เจอภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับทำให้เราเป็นหนี้สินนะครับแล้วก็ต้องมาเจอพวกนี้นะพวกแอปเถื่อนแอปจีนแอปมิจฉาชีพต่างๆนะครับ ทำให้ต้องเข้ามาศึกษาในช่องของผมนะฮะก็คือโดนนั่นแหละนะครับพูดง่ายๆนะฮะส่วนอันดับสามจะเป็นอายุตั้งแต่ สี่สิบห้า ปีถึง ห้าสิบสี่ ปีนะครับอยู่ที่ สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รองลงมาเนี่ยอ่าเป็นอายุของวัยรุ่นนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปีนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอายุประมาณเนี้ยนะครับยังไม่มีประสบการณ์ในการทำงานสูงเท่าไหร่นะครับในการกู้หนี้ยืมสินทั้งนอกระบบทั้งในระบบเนี่ยอาจจะกู้ยากนิดนึงก็คือ นะโดนน้อยที่สุดก็ก็เลยเข้ามาศึกษาในช่องผมน้อยที่สุด นะฮะอันนี้ก็คือสถิตินะในช่องของผมนะครับส่วนช่องอื่นผมไม่รู้นะครับอันนี้ผมมาแนะแนวแนะนำในช่องผมนะฮะ ก็ อย่างในเคสเคสของวันนี้นะครับที่ผมจะพูดคุยนะครับนะต่อเลยนะนะครับเดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ นะก็เป็นเคสของน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับนะซึ่งคอมเมนต์มาใน ในคลิปของผมนะครับ รู้สึกเครียดมากนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆวิเคราะห์และพิจารณาไปกับผมด้วยนะครับนะ ว่าปัญหาพวกนี้มันสามารถแก้ไขได้ไหม นะฮะ รู้สึกเครียดมากแฟนเคยมีประวัติกู้แอปพวกนี้นะครับนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะกู้แอปเดียวแต่เงินเข้ามาเองเนี่ยสิบแอปเลย เห็นไหมครับ นี่คือมิจฉาชีพนะแสดงว่าก่อนหน้านั้นเรามีเคยจ่ายตรงจนเป็นซูเปอร์ วี ไอ พี แล้วก็เครดิตดีนะครับจ่ายดีมาตลอดนั่นคือเราโดนดอกชิบหายไววอดหมดแล้วนะครับพอมาถึงตอนนี้พอคุณคุณกู้แอปเดียวแต่โดนมาสิบยอดเลยโอนเข้ามานะครับ ยอดทั้งหมด ห้าหมื่น บาท แต่ได้เงินจริงอ่ะ สองหมื่นหนึ่งพัน เองนะนะฮะนี่อันนี้คือให้เห็นแล้วนะว่าดอกมันเกินครึ่งนะครับนี่คือผิดกฎหมายเต็มเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะ เอ่อเราให้แฟนเนี่ยไปแจ้งความและปิดบัญชีแล้วนะฮะเราพยายามหาเงินปิดแต่เราหาไม่ได้คุณหาไม่ได้แน่นอน มันเกินไปภายในเจ็ดวันเนี่ยคุณไปหาได้เหรออีก สองหมื่นเก้าพัน อ่ะและอีก สองหมื่นหนึ่งพัน นั้นน่ะคุณก็ใช้ไปแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือรวมๆเนี่ย ห้าหมื่นอ่ะคุณหาได้เหรอภายในเจ็ดวัน สิบสี่วันอย่างเงี้ยไม่มีทาง นะฮะมันจะทำให้คุณไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่มนะครับ นะชีวิตคุณจะแย่เลยนะครับทั้งครอบครัวทั้งอนาคตตัวเองด้วย นะฮะนะจึงตัดสินใจนะฮะปิดเบอร์ ปิดเฟซ ของแฟนเลยนะครับอันนี้คือของแฟนนะแต่ปัญหานะฟังไว้นะครับทุกคนปัญหาของเขาคือ แฟนเราอ่ะให้เบอร์เราไปอ่ะ นะวันนี้เนี่ยมันก็โทรมาแล้วเนี่ยหนึ่งแอปนะฮะเราบอกว่าเราไม่ได้อยู่กับแฟนมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะ ปัญหาคือแฟนเนี่ย ใส่ที่อยู่ที่ทำงานจริงไปอ่ะนะ และเป็นสถานที่ราชการที่เราทำงานอยู่จริงด้วยนะฮะเราเครียดมากเป็นห่วงลูกสาว ไม่รู้ว่ามันจะมาคุกคามเราหรือเปล่านะแต่ตำรวจ บอกว่าถ้ามันมาเนี่ยให้โทรหาผมโทรหาพวกผมนะตำรวจให้เบอร์ส่วนตัว ให้ผู้หญิงคนนี้ไว้ด้วยนะให้น้องเขาไว้ด้วยนะฮะถ้าถ้ามันมาเมื่อไหร่โทรหาพวกผมได้เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะฮะ ค่อยๆแยกเป็นกรณีนะครับ นะ ถ้าเป็นผมนะครับ อันนี้คือเป็นเบอร์แฟนแฟนกู้แล้วก็นะให้เบอร์เราไปนะฮะให้เบอร์เราไปเนี่ยคือกรอกไว้แค่สองเบอร์แค่นั้นน่ะนะครับถ้าเป็นผมนะ คือตอนนั้นมันเครียดอยู่แล้ว นะฮะแต่ถ้าเรามาได้เห็นกันแล้วมาได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยคือพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพนะครับนะคุณน้องนะนะครับ นะอันนี้ผมก็สงวนสิทธิ์น้องเขาไปด้วยนะครับแต่น้องเขาคงทราบแหละนะมันเป็นข้อความของน้องนะครับต้องขออนุญาตนะฮะเรามาพูดคุยและปรึกษากัน นะฮะน้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะครับนะในเคสของน้องเนี่ยนะให้ตามแฟนไปเลยโทรตามไปเถอะโทรตามไปเถอะไอเราไม่สนใจเราไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะข้อมูลเราอ่ะ จริงอยู่ว่าแฟนให้ที่อยู่ไปนะครับแต่บัตรประชาชนประชาชนอะไรของเราเรามีไหมอ่ะเราไม่มีเราเราไม่ต้องกลัวมันนะอันนี้เป็นเคสของตัวเราเองนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องสนใจหลักทงหลักฐานอะไรไม่ต้องสนใจทั้งนั้นนะครับโทรมาข่มขู่ก็เท่านั้นนะด่ากลับไปเลยจะบล็อกเบอร์จะทำอะไรก็ได้แล้วแต่น้องเลย นะครับ ที่อยู่ของน้องที่แฟนให้ เป็นที่อยู่ราชการจริงที่ทำงานจริงให้มันมา ยิ่งหน่วยราชการด้วยแล้วอ่ะยิ่งหลอนเลยมันคงจะมาหรอกนะธรรมดาร้านค้าหมู่บ้านบ้านธรรมดามันยังไม่มาเลยนะครับ มันจะเสี่ยงโดนจับเพื่ออะไรอ่ะ และยิ่งเป็นหน่วยข้าราชการด้วยยิ่งไม่มาใหญ่เลยอ่ะ นะครับเป็นผมผมก็ทวงหนี้เอาดีกว่าข่มขู่คนอื่นดีกว่าโทรตามญาติพี่น้องคุณดีกว่าผมจะมาเพื่ออะไรมาให้ผมโดนจับเหรอ ผมอยู่ของผมดีๆอยู่แล้วผมทวงหนี้ผมก็ได้เงินของผม ถึงทวงคุณไม่ได้ผมก็มีเหยื่อรายใหม่ นะฮะมันทำแบบนี้มันแค่ข่มขู่ ใจเย็นๆนี่ขนาดคุณไปแจ้งความที่ตำรวจแล้วตำรวจให้เบอร์ส่วนตัวมาด้วยเนี่ยมันดีแค่ไหนแล้วเห็นไหมตำรวจเขายังเข้าข้างคุณเพราะตำรวจเขาทราบดีนะฮะ ว่าทุกวันเนี้ย ในโลกโซเชียลมันเป็นยังไงนะมิจฉาชีพอย่างเงี้ยเต็มไปหมดนะครับ นะอยู่กัมพูชามั่งปอยเปตมั่งตำรวจเขาก็นะแนะนำมาดีนะครับ ของน้องเนี่ยนะเป็นกำลังใจที่ดีเลยนะสำหรับนะเจ้าที่ตำรวจให้เบอร์มือถือด้วยโทรตามเลยเลยโทรตามผมได้เลย น้องไม่ต้องกังวล น้องทำงานของน้องไปนะครับในส่วนของแฟนน้องอ่ะไม่ต้องไม่ต้องมีปัญหาเลยสบายๆนะครับปล่อยนะฮะให้มันติดต่อไปทางนู้นเลยติดต่อไม่ได้กันแล้วไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่น้องไม่ต้องไปหาเงินมาใช้หนี้อีกนะครับยอด ห้าหมื่น บ้าหรือเปล่าภายในเจ็ดวันไม่มีทางคุณหาไม่ได้แน่นอนนอกจากคุณไปขายที่อ่ะ แล้วโดนกดกดราคาลงด้วยคุณจะหลอนไปอีกนะครับอันนี้นะ สรุปนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไม่ต้องจิตตกปล่อยโทรมาด่ากลับแล้วแต่ นะฮะอยู่ที่จิตใจของคุณกรณีกรณีนี้ของคุณนะสบายครับนะคุณน้องนะ เชื่อผมไม่ต้องกลัวครับสำหรับเคสนี้ โอเคนะครับสวัสดีครับ